สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ Love Novel Channel by Nuch มาฟังตอนจบของนิยายรัก romantic-comedy เรื่อง หอมกรุ่นหัวใจในสายหมอกด้วยกันนะคะ ไปติดตามรับฟังพร้อมกันได้เลยค่ะ
หลังจากงานแต่งงานและการฮันนีมูนของอธิคมและทิชากรสิ้นสุดลง อธิคมก็กลับไปทำงานตามปกติ สำหรับทิชากรนั้นเธอไปเริ่มต้นทำงานที่โรงแรมชื่อดัง ซึ่งเป็นกิจการของครอบครัวตามที่ได้ตั้งใจไว้ตั้งแต่ก่อนแต่งงาน บิดาของเธอได้แนะนำเธอให้กับพนักงานทุกคนได้รู้จักในฐานะผู้บริหารคนหนึ่ง แต่ก่อนที่จะนั่งเก้าอี้บริหารนั้น หญิงสาวต้องเรียนรู้ถึงโครงสร้าง ลักษณะงานและนโยบายของโรงแรมก่อนโดยให้เริ่มต้นจากขั้นพื้นฐาน และนี่เองคือสาเหตุที่ทิชากรต้องไปฝึกงานตามแผนกต่างๆทั่วทุกแผนก และลงมือปฏิบัติงานจริง ภูรีได้สั่งลูกน้องทุกคนให้ปฏิบัติกับลูกสาวของเขาอย่างพนักงานคนหนึ่ง โดยปกติทิชากรเป็นคนร่าเริงไม่ถือตัว เวลาที่รุ่นพี่สอนงานเธอจะตั้งใจฟัง และปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด และด้วยนิสัยไม่ถือตัว ยิ้มง่ายและเป็นกันเอง ทำให้เธอเข้ากับพนักงานทุกคนได้เป็นอย่างดีพนักงานโดยส่วนใหญ่จึงรักและนับถือเธอ หญิงสาวใช้เวลาฝึกงานตามแผนกต่างๆอยู่ประมาณสามเดือน จึงได้กลับมานั่งเก้าอี้ผู้บริหาร ในส่วนของงานด้านบริหารนั้น บิดาของเธอจะเป็นคนสอนเอง และจะค่อยๆปล่อยงานให้หญิงสาวรับผิดชอบ ภูรียอมรับว่าลูกสาวของตนเองนั้นเป็นคนเรียนรู้ไว และช่วยงานเขาได้มากทีเดียว ทิชากรสนุกกับการทำงานที่ตนเองได้รับมอบหมาย และมักจะทำงานเพลินจนลืมเวลากลับบ้านเป็นเหตุให้อธิคมต้องคอยเตือนอยู่เสมอ เพราะเขาจะเป็นคนขับรถมาส่งภรรยาที่โรงแรม ก่อนที่จะเดินทางไปทำงานที่เรนโบว์แอร์ และจะขับรถมารับเธอกลับบ้านด้วยกัน แล้วแต่ว่าจะไปค้างที่บ้านของตนเอง หรือแวะไปค้างที่บ้านของพ่อแม่ แต่ในระยะหลังอธิคมเห็นว่าภรรยาทำงานหนัก มีอาการอ่อนเพลียและไม่ค่อยสบายให้เห็นอยู่บ่อยครั้ง เขาจึงอยากให้เธอได้พักผ่อนบ้าง ในบ่ายวันนั้นเองที่เขาขับรถมาที่ทำงานของทิชากรแต่เลือกที่จะเดินตรงไปหาบิดาของภรรยาที่ห้องทำงาน เพื่อขออนุญาตให้แฟนสาวของตนเลิกงานก่อนเวลา เพราะเขาจะพาเธอไปพักผ่อนที่ต่างจังหวัดสองสามวัน ภูรีอนุญาต จากนั้นชายหนุ่มก็ขอตัวไปพบทิชากร อธิคมเคาะประตูห้องทำงานของภรรยา ก่อนที่จะเปิดประตูเข้าไป ในมือของเขามีของบางอย่างซ่อนอยู่ เขาเดินตรงไปหยุดยืนที่หน้าโต๊ะทำงานของหญิงสาวเจ้าของห้อง ทิชากรเงยหน้าขึ้นมามองเมื่อเห็นหน้าผู้มาเยือน หญิงสาวก็ยิ้มให้อีกฝ่ายก่อนจะเดินเข้าไปหา ทำไมวันนี้พี่ทีเจมาเร็วล่ะคะ ยังไม่ถึงเวลาเลิกงานของเฟิร์นเลยนะ พี่จะพาเฟิร์นไปที่แห่งหนึ่ง ไปที่ไหนคะ แล้วซ่อนอะไรไว้ข้างหลัง ไปที่ที่พิเศษ พี่รับรองว่าเฟิร์นจะต้องชอบ อธิคมตอบพร้อมกับยื่นช่อดอกกุหลาบสีขาวช่อใหญ่ให้เธอ เพราะรู้ดีว่าเธอชอบดอกกุหลาบสีขาว และดอกลิลลี่มากที่สุด สวยจังเลย ขอบคุณนะคะพี่ทีเจ หญิงสาวจูบแก้มอีกฝ่ายแทนคำขอบคุณ อธิคมฉุดมือหญิงสาวให้เดินไปที่รถ อีกฝ่ายยอมทำตามแต่โดยดี เขาขับรถพาเธอตรงไปนอกเมือง อาจไกลสักหน่อย และเพราะความอ่อนเพลีย จึงทำให้ทิชากรเผลอหลับไปโดยไม่รู้ตัว มารู้ตัวอีกที เพราะถูกอีกฝ่ายปลุกจากนิทราด้วยการจูบแก้มเธอ ถึงแล้วเหรอคะ หญิงสาวหายงัวเงียเมื่อได้ยินเสียงคลื่น ดวงตาของเธอเป็นประกายสดใสเมื่อมองเห็นทะเล เธอลงจากรถทันที และเดินไปสูดกลิ่นไอทะเลด้วยความสดชื่น เสียงคลื่นและลมทะเลสาดเซาะชายฝั่ง สีของน้ำทะเลเป็นสีฟ้าเข้ม ยามเมื่อถูกแสงแดดยามเย็นส่องตรงมากระทบกับผิวน้ำ ดูระยิบระยับสวยงามเป็นพิเศษ อธิคมถือกระเป๋าสัมภาระติดมือมาด้วย เขาพาหญิงสาวเดินตรงไปที่บ้านหลังเล็กน่ารัก ที่อยู่ติดริมทะเล เราเข้าไปข้างในกันเถอะ ชายหนุ่มเอ่ยชวน และเดินนำเข้าไปก่อน โดยมีทิชากรเดินตามเขาเข้าไปในตัวบ้าน ภายในบ้านถูกจัดตกแต่งไว้อย่างน่ารัก เหมาะกับเป็นบ้านพักตากอากาศ เมื่อเดินขึ้นไปด้านบน ก็พบห้องนอนใหญ่ของตัวบ้าน ทิชากรมองผ่านหน้าต่างออกไป เห็นว่ามีระเบียงไม้สีขาวเป็นลานกว้าง เธอไม่รอช้า รีบเดินออกไปนอกระเบียงทันที ภาพทะเลสวยงามที่ปรากฏอยู่ตรงหน้า เป็นเหมือนมนต์สะกดให้เธอเดินเข้าไปหาอย่างไม่รู้ตัว พระอาทิตย์ที่กำลังลอยต่ำอีกเพียงไม่นาน ก็คงจะลาลับขอบฟ้าไป แสงของดวงตะวันสาดส่องให้ทะเลสีฟ้าครามระยิบระยับงดงาม จนไม่สามารถละสายตาไปจากภาพตรงหน้าได้ เธอเดินไปเกาะระเบียงเพื่อดื่มด่ำกับภาพธรรมชาติที่สวยงามวิจิตร สวยจังเลยค่ะพี่ทีเจ หญิงสาวพูดออกมา โดยที่ดวงตายังคงจับจ้องอยู่กับภาพวิวทิวทัศน์เบื้องหน้า อธิคมยิ้มกว้างก่อนที่จะเดินมาสวมกอดเธอไว้จากทางด้านหลัง พี่นึกแล้วว่าเฟิร์นต้องชอบ เขาพูดในขณะที่คลอเคลียอยู่ที่ข้างแก้มเธอ ทิชากรพิงหลังของตนเองกับแผ่นอกกว้างของอีกฝ่าย มีความสุขเหลือเกิน ความเหนื่อยล้าจากการทำงานหนักที่ผ่านมามาลายหายไปจนหมดสิ้น มีแต่ความสุขที่เข้ามาแทนที่ เฟิร์นรู้ตัวไหมว่าในระยะหลัง เฟิร์นทำงานหนักมากแค่ไหน เวลาพักผ่อนแทบจะไม่มี พี่เกรงว่าเฟิร์นจะเครียดและรู้ว่าเฟิร์นชอบทะเล ก็เลยอยากพาเฟิร์นมาพักผ่อนที่นี่ และดีใจที่เฟิร์นชอบ ขอบคุณนะคะพี่ทีเจ ที่ดูแลและเอาใจใส่เฟิร์นเป็นอย่างดี เฟิร์นมีความสุขมากเลย และเฟิร์นตัดสินใจไม่ผิดจริงๆ ที่ฝากชีวิตทั้งหมดของเฟิร์นไว้ที่พี่ ชายหนุ่มพลิกตัวหญิงสาวให้หันกลับมาหาเขา โดยจับมือข้างซ้ายของเธอไว้ พี่รักเฟิร์น และจะดูแลเฟิร์นให้มีความสุขแบบนี้ตลอดไป เพราะความสุขของเฟิร์นก็คือความสุขของพี่ อธิคมพูดพร้อมกับประสานสายตากับดวงตาเธอ ทุกครั้งที่เขาจ้องมองเธอด้วยสายตาคมกล้าแบบนี้ หัวใจของเธอไม่เคยสงบได้เลยสักครั้ง มันยังคงเต้นรัวเร็วอยู่ในอกจนเธอเกรงว่าอีกฝ่ายจะได้ยิน เขาจูบมือเธออย่างอ่อนโยน และดึงตัวเธอเข้ามากอด พร้อมกับค่อยๆแนบริมฝีปากของเขาประทับลงบนริมฝีปากเรียวบางของเธออย่างแผ่วเบาและอ่อนโยน ทิชากรหลับตาพลิ้มและตอบสนองจุมพิตอ่อนหวานที่เขามอบให้ด้วยความเต็มใจ บรรยากาศรอบตัวช่างเป็นใจยิ่งนัก สายลมที่พัดผ่านบางเบา และในขณะที่ดวงอาทิตย์ใกล้ลาลับขอบฟ้า ทั้งสองดื่มด่ำอยู่กับความสุขที่เอ่อล้นหัวใจ ชายหนุ่มค่อยๆถอนจุมพิตหอมหวานออกมาอย่างช้าๆ แล้วกอดกระชับเธอไว้อีกครั้ง เธอพิงศีรษะกับอกของเขา อิงแอบความอบอุ่นที่เขามอบให้ จนได้ยินแม้กระทั่งเสียงเต้นของหัวใจเขา ในค่ำคืนนั้นเอง ที่เขาและเธอต่างมอบความรักและความสุขให้กันและกันผ่านการสัมผัสทางกาย อธิคมกอดกระชับทิชากรบนเตียงนอนขนาดใหญ่ ผิวเฟิร์นนุ่มจัง กลิ่นก็หอม ชายหนุ่มพูดพร้อมกับซุกไซอยู่ที่ซอกคอของอีกฝ่ายอย่างหลงไหล อีกทั้งยังเบียดสะโพกเข้าไปแนบชิดเธอ เพื่อให้เธอรับรู้ว่าเขาต้องการเธอมากแค่ไหน เขาโน้มใบหน้าลงมาจนชิดใบหน้างาม ก่อนจะแนบริมฝีปากลงบนเรียวปากของเธอ และมอบจูบที่ร้อนแรงเรียกร้องการตอบสนองจากอีกฝ่าย ซึ่งหญิงสาวก็ให้การตอบสนองเป็นอย่างดี และนั่นยิ่งทำให้เขามีอารมณ์มากขึ้น เส้นผมที่หอมนุ่มของเธอ ดวงตาหลีปือ ผิวเนื้อที่นวลเนียน นิ้วที่เคลื่อนไหวไปมา ยามที่ลูบไล้ตามร่างกายของเขา มันทำให้เขาแทบคลั่ง เขาครอบครองเธอไว้ทั้งร่าง และพาเธอล่องลอยไปพบกับความสุข ถึงจุดหมายปลายทางพร้อมกัน ก่อนจะลูบร่างบางของเธอเข้ามากอดไว้ในอ้อมแขน จมูกโด่งจะหลดลงข้างขมับที่ชื้นเหงื่อของอีกฝ่าย และซบหน้าลงกับเรือนผมหอมกลุ่นของเธอจนหลับไปพร้อมกัน เก้าเดือนต่อมา ทิชากรตั้งท้องและถึงวันที่เธอจะคลอดลูก อธิคมตื่นเต้นมากกว่าผู้ใด เมื่อพาภรรยามาส่งที่โรงพยาบาล แล้วก็รีบติดต่อเพื่อนและน้องสาวทันที หลังจากที่กาญชนกได้รับโทรศัพท์จากอธิคม ว่าทิชากรเกิดอาการเจ็บท้องตอนใกล้เที่ยง เขาและปริตาก็รีบตามมาสมทบกับอธิคมที่หน้าห้องคลอด เป็นยังไงบ้าง เฟิร์นคลอดหรือยัง ยังเลย พยาบาลเพิ่งจะพาเข้าไปในห้องคลอดเมื่อกี้นี้เอง อธิคมตอบคำถามของเพื่อนรักด้วยอาการกระวนกระวายใจจนเห็นได้อย่างชัดเจน ใจเย็นๆนะคะพี่ดีเจ เฟิร์นถึงมือหมอแล้วคงจะไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง ปาริตาปลอบใจพี่ชายของตนเอง ทีเจ นายโทรบอกพ่อกับแม่ของเฟิร์นหรือยัง อีกฝ่ายส่ายหน้าแทนคำตอบ ตอนนี้เขาทำอะไรไม่ถูก เหตุก็เพราะเป็นห่วงภรรยาสาวที่ถูกพาตัวเข้าไปในห้องคลอด ชายหนุ่มรับรู้ได้ถึงความเจ็บปวดของภรรยาสุดที่รัก เขารู้ว่าเธอกลัว แต่ก็ยังแข็งใจพูดกับเขาว่าไม่ต้องเป็นห่วง ทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดี อีกไม่นานเขาจะได้เห็นหน้าลูก ซึ่งเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของเขาและเธอ ลูกที่เขาเฝ้ารอและคอยดูแลทนุถนอม ตั้งแต่อยู่ในครรภ์ของภรรยาที่เขารักมาก เมื่อถึงวินาทีที่สำคัญ พยาบาลก็เดินออกมาตามสามีของคนไข้ โดยแจ้งให้เขาทราบว่าคนไข้ต้องการให้เขาเข้าไปในห้องคลอด ชายหนุ่มรีบเดินตามเข้าไปทันทีโดยไม่รีรอ ทิ้งให้ปริตาและการชนกร่วมลุ้นอยู่หน้าห้องคลอดแต่เพียงลำพัง จากนั้นปริตาโทรศัพท์ไปแจ้งให้ทางบ้านของทิชากรทราบ รวมถึงแจ้งให้พ่อของตนเองทราบข่าวเรื่องนี้ด้วย พอรู้ดีว่าทุกคนตื่นเต้นดีใจกันมากแค่ไหน ตอนที่รู้ว่าเพื่อนรักของเธอตั้งท้อง อีกทั้งยังนับวันรอคอยเวลาที่สมาชิกใหม่จะเกิดมาลืมตาดูโลก เหตุก็เพราะเป็นหลานคนแรก การชนกพาภรรยาไปนั่งรอ เธอนั่งอย่างกระสับกระส่ายและกระวนกระวายใจ อาการไม่ต่างไปจากพี่ชายของเธอ หญิงสาวเผลอบีบมือของตัวเองไว้แน่น เพราะความเป็นห่วงเพื่อน จนสามีที่นั่งอยู่ข้างตัว ต้องโอบไหล่ของเธอเอาไว้ ช่วงจังหวะนั้นเองที่พ่อกับแม่ของทิชากรและปริตาตามมาสมทบที่หน้าห้องคลอดด้วยอาการตื่นเต้นอย่างเห็นได้ชัด เฟิร์นเป็นยังไงบ้าง แล้วทีเจไปไหน มารดาของทิชากรเอ่ยถาม และปริตาเป็นฝ่ายตอบคำถามนั้น เฟิร์นยังไม่คลอดเลยค่ะ ตอนนี้พี่ทีเจก็อยู่ในห้องคลอดด้วย ทุกคนเดินไปนั่งรอที่หน้าห้องคลอดด้วยความสงบ ได้แต่รอคอยว่าเมื่อไหร่ชีวิตใหม่จะออกมาลืมตาดูโลก ภายในห้องคลอด ทิชากรนอนหลับตาแน่นอยู่บนเตียง น้ำตาของเธอไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว เพราะความรู้สึกเจ็บมากมายอย่างที่เธอไม่เคยรู้สึกมาก่อน อดทนอีกนิดนะคะ อีกไม่นานเจ้าตัวเล็กก็จะออกมาแล้ว พยาบาลจับมือของเธอเอาไว้ พร้อมกับพูดให้กำลังใจเพื่อให้เธอคลายความกังวล เธอลืมตาอีกครั้งเมื่อได้ยินเสียงที่คุ้นเคยดังขึ้น เฟิร์นเป็นยังไงบ้าง อธิคมเดินมาจับมือของเธอเอาไว้ ตอนนี้เขาอยู่ในชุดสีเขียวที่ผ่านการฆ่าเชื้อเรียบร้อยแล้ว พี่ทีเจ เฟิร์นกลัว หญิงสาวพูดทั้งน้ำตา สาเหตุก็เพราะความเจ็บปวดที่บีบรัดในช่องท้อง ไม่ต้องกลัวนะ พี่อยู่ที่นี่แล้ว เขาพูดพร้อมกับลูบเส้นผมที่เปียกชื้นของเธอ ยิ่งเห็นเธอเจ็บปวดแบบนี้ เขาก็ยิ่งเป็นห่วง เดี๋ยวหมอบอกให้เบ่งก็เบ่งให้เต็มที่เลยนะ คุณหมอที่เธอฝากท้องพูดกับหญิงสาวด้วยรอยยิ้ม เบ่งเลยค่ะ ทิชากรตั้งใจเบ่งจนสุดแรงและทำแบบนั้นอยู่หลายครั้ง แต่มันกลับเจ็บมากจนเธอแทบจะทนรับความเจ็บปวดนั้นไม่ไหว และไม่คิดเลยว่าการคลอดลูก จะนำมาซึ่งความเจ็บปวดมากมายขนาดนี้ ใกล้แล้วค่ะเบ่งอีกทีนะคะ คุณหมอพูดออกมาด้วยความดีใจเมื่อเห็นศีรษะของเด็กออกมาก่อน เฟิร์นหายใจลึกๆนะ อดทนไว้ และทำตามที่คุณหมอบอก ออกแรงเบ่งอีกครั้งนะ อธิคมพูดให้กำลังใจและร่วมลุ้นไปกับภรรยา ทิชากรสูดลมหายใจเข้าเต็มปอดอีกครั้ง ก่อนที่จะใช้แรงทั้งหมดที่มีออกแรงเบ่งพร้อมกับเสียงกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด เธอบีบมือของสามีไว้แน่น วินาทีนั้นเองที่เธอได้ยินเสียงเด็กร้องดังไปทั่วห้อง เฟิร์นได้ยินเสียงร้องของลูกไหม อธิคมพูดกับเธอด้วยความตื่นเต้น วินาทีแรกที่เห็นลูกทำให้เขารู้สึกตื้นตันจนบอกความรู้สึกไม่ถูก หญิงสาวยิ้มให้อีกฝ่ายด้วยความเหนื่อยอ่อน หลังจากพยาบาลพาตัวเด็กไปทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็อุ้มมาตรงหน้าชายหนุ่ม นี่ค่ะลูกชายของคุณ คุณพ่อจะลองอุ้มไหมคะ ผมเหรอครับ ชายหนุ่มตื่นเต้นจนทำอะไรไม่ถูก แต่สุดท้ายเขาก็รับลูกมาอุ้มไว้ในอ้อมแขน เขาอุ้มลูกเดินตรงไปที่เตียงของภรรยา เฟิร์น นี่ไงลูกของเรา ทิชากรพยายามลืมตาขึ้นอีกครั้งอย่างยากเย็น อธิคมวางเด็กน้อยลงบนเตียงข้างๆเธออย่างทนุถนอม สติของหญิงสาวเหมือนจะกลับมาอีกครั้งเมื่อเห็นหน้าลูก ลูก เธอพึมพำออกมาเบาๆ ใช่ ลูกของเรา เขายิ้มให้เธออย่างอ่อนโยน ไม่น่าเชื่อเลยว่าเธอได้ทำหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต คือการให้กำเนิดทารกคนนี้ ทารกซึ่งเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของเธอและผู้ชายที่เธอรัก ทิชากรรู้สึกดีใจเกินกว่าที่จะบรรยายออกมาเป็นคำพูดได้ กับสิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้า ลูกชายของเธอแข็งแรง และคลอดออกมาอย่างปลอดภัย ขอบคุณมากสำหรับของขวัญล้ำค่าที่เฟิร์นมอบให้พี่ อธิคมพูดพร้อมกับจูบที่หน้าผากของภรรยา แทนคำขอบคุณที่เธอมอบสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตให้เขา และนั่นทำให้เขารักเธอเพิ่มมากขึ้นอีกหลายเท่านัก ไม่นานทิชากรก็ถูกเคลื่อนย้ายมาพักที่ห้องพิเศษของโรงพยาบาล เธอหลับไปด้วยความอ่อนเพลีย ห้าชั่วโมงต่อมาเธอก็ตื่นขึ้น บุคคลแรกที่เธอเห็นคือสามีสุดที่รัก แล้วก็พ่อกับแม่ ซึ่งเมื่อเห็นท่าน หยาดน้ำตาก็หลั่งไหลดังสายธาร ณ เวลานี้เธอเข้าอกเข้าใจพ่อกับแม่ เพราะเธอเพิ่งได้เป็นคุณแม่มือใหม่ ทุกคนต่างแสดงความยินดีกับเธอ และสามี ไม่กี่นาทีต่อมาพยาบาลก็พาเด็กชายแรกเกิดมาหามารดารวมทั้งญาติพี่น้อง ทุกคนต่างก็เข้ามายืนดูหลานชายคนแรกที่เพิ่งคลอดออกมา บรรยากาศภายในห้องเต็มไปด้วยความสุข มีคนนำกระเช้าผลไม้ กระเช้าดอกไม้และของเยี่ยมให้หญิงสาวเต็มไปหมด จนจำไม่ได้ว่าอันไหนเป็นของใคร มารดาของทิชากรเดินเข้ามาลูบศีรษะของลูก พร้อมถามด้วยความห่วงใย เฟิร์นเป็นยังไงบ้างลูก เจ็บมากเลยค่ะแม่ แต่มันก็คุ้มค่ามากเลยค่ะ ทันทีที่เฟิร์นเห็นหน้าลูก ความเจ็บก็แทบจะมลายหายไปจนหมดสิ้น ลูกทำให้เฟิร์นนึกถึงแม่และรักแม่มากกว่าเดิม มารดาของเธอยิ้มให้เธอด้วยรอยยิ้มที่อบอุ่น บอกซะก่อนนะยายเฟิร์นว่าไม่ต้องไปจ้างใครมาเลี้ยงลูก ย่ากับยายนี่แหละที่จะลดการออกงานสังคม เพื่อมาดูแลหลานชายตัวน้อยด้วยตัวเอง ปริชัดพูดกับอธิคมและทิชากร ถึงความต้องการที่จะเลี้ยงหลานด้วยตนเอง อย่าลืมรวมฉันเข้าไปอีกคนนะคะ กินรีมารดาของกาญชนกเอ่ยขึ้น อธิคมเดินไปตบบ่าเพื่อนรักที่กำลังยืนชื่นชมลูกชายของเขา ไงเพื่อน เห็นลูกฉันแล้วรู้สึกอิจฉาบ้างไหม ลูกของนายน่ารักดี ยินดีด้วยนะทีเจ ขอบใจ แล้วเมื่อไหร่จะถึงตานายบ้าง ฉันก็กำลังพยายามอยู่ แต่ยังไม่สำเร็จสักที คงต้องขอเคล็ดลับจากนายละมั้ง แค่ทำการบ้านอย่างสม่ำเสมอก็พอ คำตอบของอธิคม มีผลทำให้ใบหน้าของปริตาแดงขึ้นจนเห็นได้ชัด พี่ทีเจแนะนำอะไรแบบนี้คะ ชายหนุ่มเดินกลับไปที่เตียงของภรรยา เขาจูบหน้าผากของเธอ ลูกของเราน่ารักมากเลย จมูกโด่งแบบนี้ โตขึ้นต้องหล่อเหมือนพ่อแน่นอน หล่อเหมือนพ่อไม่เป็นไรค่ะ แต่กะล่อนและเจ้าเล่ห์แสนกลเหมือนพ่อไม่เอานะคะ ทุกคนในห้องส่งเสียงหัวเราะออกมาอย่างมีความสุข ทิชากรได้ยินเสียงพูดคุยปรึกษากันเกี่ยวกับการตั้งชื่อลูกของเธอ และโครงการต่างๆในอนาคต ที่เหล่าบรรดาคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายจะจัดเตรียมไว้ให้ ก็อดปลื้มใจแทนลูกชายไม่ได้ ที่เขาเกิดมาท่ามกลางความรักความอบอุ่น จากสมาชิกทุกคนในครอบครัว และก่อนที่เธอจะหลับไป เธอก็ได้ยินเสียงสามีมากระซิบข้างหู เฟิร์น ลูกของเรากินเก่งจัง หญิงสาวหลับไปพร้อมรอยยิ้มบนใบหน้า เพราะเธอได้รับสิ่งที่ต้องการแล้ว มีสามีสุดที่รัก และมีลูกชายที่เป็นเสมือนโซ่ทองคล้องใจ และจะยังต้องการอะไรมากไปกว่านี้อีก
หอมกรุ่นหัวใจในสายหมอกก็จบลงอย่างสมบูรณ์แล้วนะคะ นุชหวังว่านิยายเรื่องนี้จะสามารถสร้างความบันเทิงให้กับทุกท่านได้ไม่มากก็น้อย และอย่าลืมแวะไปติดตามนิยายแนวสืบสวนสอบสวนปนหลอนเรื่องวุ่นคดีร้ายพ่ายคดีรักของนุชด้วยนะคะ ใกล้จบเต็มทีแล้วเหมือนกันค่ะ และกลับมาพบกับความสนุกแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ Love Novel Channel by นุชคงต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ